แม่
โดย
ได้กินแนวแซ่บๆ บ่คิดฮอดผัวแหน่บ่
โอ้ย ก็คิดฮอดได้บ่ แต่บ่ได้กินแนวแซ่บนางก็ยังคิดฮอดพี่น้องเอ้ย
หันมาคุยแม่
แม่นั่งหันหน้ามาพี้
ไปลูกไป เข้าไป ไปล้างมือซะลูก
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำลูกมื้อนี้
ล้างมือเด้อพ่อล้างมือพ่อ
แนวกินก็แซ่บแซ่บ
ปืนเปิ้นเก็บมาแน่
แนว
กินแล้วบ่คิดฮอดผัว
ได้กินแนวสดแนวจ้ำจังซี่ล่ะคือเด่นอยากสดให้ผัวพี่น้องเอ้ยผัว
ลูก อืม
เอานี่แม่ปอกไปกินนะลูก
บ่อยู่
ผัวผู้เดียว
อืม
เนี่ย ผัวทางหลังได้แม่
โบ
หือ
แม่นี่ปอก
ผัวนั่งทางหลังอีแม่นะ
ผัวทางล่างนี่ผัวกินเป็นเอง
เยอะ
บ่อยาก
ตามใจ
บ่อยากป้อนหาได้เกี่ยวฮะ
ล้างแล้วลูก
ตอนนั้นนายแม่สิไปจับมันหนึ่งกับมันกระผิกเนาะ
อืม
อ้วนเอาน้ำให้พ่อกินหน่อยเร็วอ้วน บักอ้วนน้อยมันหักคอคือหยังนี่นะ
โดย
ว่าจะกินข้าวอิ่มลูกก่อนนะ
มันมาอ้วนใหญ่เด้
ไปแล้วไปกดน้ำให้พ่อมากินแล้วนะ
แม่นอ้วนน้อยแล้วบ่
เออว่ะมันคือหูจักความนะ
ฉลาดเนาะ
อืม
อ้วนใหญ่แล้วบ่ยากกับหนังสืออยู่
มันแสดงเป็นอ้วนหน่อยนะ
อ้วนใหญ่เนี่ยไม่แต่อยากสั่งอย่างเดียว น้ำบ่เย็น เห็นบ่
พอมึงกินน้ำเย็น
เอาบ่เย็นลูก
ทำไมเรามากินข้าวเป็นหมู่แม่
แม่
อืม
แม่ลูกสิเว้าให้ฟัง
มากินโลดนี่เลย
โทรถามย่าอีแม่แล้ว ย่าน่ะอยากได้อันขี้เหม็นกับอันหมากหุ่ง เจ้าสิมาอยู่บ่มื้ออื่นว่าซั่น
เออ ฮะ
เออ
จากแล้วมื้อ
มันคือ
สิมื้อใดสิพาไป
มึงระเบิดนี่แบบ
ลูกก็เลยถามว่าคิดฮอดเมียอยู่บ่ คิดฮอดหั้นแหล้วมันว่า
เออมันก็ได้ว่ามันบ่
มื้อนี้น่ะเห็นผู้สาวมารวมแล้วมักเขา
เออ
เขามักผู้สาว
เอาอีก
ผู้สาวมามีคนมาร่วมบ่เขาเจ้าก็ได้ เออวันอาทิตย์ละร่วม อืม
มารวมดอกไม้
อืมคำว่าแท้มัน
เฮือนอาจารย์หั้นเนาะ
ศีลธรรมเนาะอะไรก็ได้
อืม ทำแบบปัวทางด้านนั้น
อืมอืม
อย่ามาเปิดมันขาวแทรกอยู่
ทำเยอะทำนี่เนาะ
โอ้มาเขาบ่ เป็นจั่งใดเมียสอนผัวมาเขาน่ะ ทำใจได้อยู่บ่
ได้
โอ้
ผัวอยากมากก็ให้มาก
ล่าสุดน่ะ
คะแนนผัวเศร้า
ล่าสุดน่ะแม่ฉันน่ะไห้อีกแล้วค่ะ มื้อนี้นั่น ไห้สงสารผัวหั้นแหละอีแม่ก็เนาะแม่
ยันผัวบ่รอดยันผัวบ่หายพี่น้องเอ้ยเอาจำจริง
คิดหลายอันหลายแนวแหล้วเนาะ
ยันผัวบ่ช่วงบ่เศร้าพี่น้องเอ้ยคำใดเป็นล่ะคือ บ่ได้ให้ทางน้ำตาไหลพี่น้อง ความโศกความเศร้า
น้ำ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวแล้วกันพี่น้อง คำว่า คำสิว่าให้อุ้ยก็บ่ได้ให้อุ้ยทางน้ำตานางก็
อีแม่อีแม่ก่อนสิไห้อีแม่แนมไปพู้น นั่น
แม่ทั้งหลังอีแม่ <coughs> อีแม่หายมาลงนั่นแหละแม่
อืม
แท้ได้บ่
เนาะมาโลดเนาะแม่
แม่น
ต้องการแบบนั้นแหละ
แม่นมาเด้อพี่น้อง
อืม มาแห้งๆเลยเด้อฝนเอ๋ย
เอาโลดมาตก
อืม
น้ำท่วมหลังตีนเลยน้ำใหญ่สอน
อืม
โทรไปถามทางเบอร์ โทรทางเฟซน่ะบ่ติด
อืม
มากันคนสิมาลงมาจ้ะ
กินหลายๆมันมีเหือมีแฮงอีแม่เอ้ย
อืม
FC น่ะเป็นห่วงอีแม่อยากให้อีแม่ดูแลเจ้าของแหน่
โดยก็ดูแลอยู่
ดูแลผัวดุหลายเดี๋ยวผัวสิหนีปะ
อย่าคิดมาก
บอกคิดหลังคิดพี่น้องเอ้ย
อืม
คำเจ็บคำโซ่ว่าบอกคิดก็คิด
อย่าท่วงมันก็ยังว่าอย่าเอ้ย แต่อย่าท่วงมัน
บ่ให้คิดมันก็ต้องคิดแหละเนาะแม่เนาะ
กำหน้าแล้วก็จังไป
คำว่าบอกคิดเพิ่นบ่มันบ่แม่นคนห่วงกันดอกพี่น้องเอ้ย บ่คิดน้อยบ่คิดหลายคำเจ็บโซ่น่ะ
อืม ลูกก็ถามว่ามื้อใดสิ เจ้าสิได้มาบ่ คือสิยังอีกเหิงซั้นยังหลายมื้ออยู่ดอก
อืม
ช่วงเช้าพู้นแหละ
เข้าครับ
มื้อนี้ก็วันศีลมันก็ขึ้นอยู่เดะหน่อยหนึ่ง
บ่
อืม
เออมันกินนะคือ
แม่น่ะยั่วเอาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
ยั่วเอาคือเด็กน้อย มันอยากกินนั่นอยากกินนี่แม่
เออเขาบ่เคยกินนะ
อืม อยากกินแต่ขนมแม่ก็ซื้อขนมให้กิน
อืม
คล้ายๆเด็กน้อยอะ
นั่นแหละนะ
สมองมันรีกลับเนาะแม่เนาะเบิ่งทรง
อืมๆ
มันกลับไปเป็นเด็กน้อยใหม่เนาะ
อืม
ถึงว่ามันสิร้อนมันสิหยังส่ำใดมันก็ยังรักเมียมันคือเก่าเด้อพี่น้อง
อืม
อืม มันรักเมียมันแพงเมียมันคือเก่า
จะให้วักๆกันอยู่ในบ้านน่ะก็ยังให้ออกมาหาแม่ใหญ่สอนแต่ว่าให้บ่ย่าเฒ่าเนี่ย
นั่นแหละจังว่าเขาจังว่าถือของแม่ใหญ่สอนน่ะ
ย่าเฒ่าเพิ่นเอ้า แม่บักเพชรบ่นะเฮิรนแม่อ้อม <laughs> เราก็ว่าเลยว่าละว่า
อืม
มันมีสองสอนเหรอ
มึงไปพังบ่อนใหม่ คันเว้านะ ทั้งคิดฮอดทั้งเป็นห่วงเลยเนาะแม่ ลูกผัวอีแม่เว้าเต็มปากลูกผัว FC มาหัวขวัญ
<laughs>
อยากให้ผัวกลับคืนมาอยู่นำลูกนำเมีย
เออก็อยากให้มาพี่น้อง
<laughs>
<laughs> ก็บ่เห็นลูกเห็นผัวเพิ่นนั่งกระโจกนั่งกระเสาแล้วเอ้ยคันผัวอยู่นำกันผักไข่ในชื่นบาน บ่รำคาญจิตบ่รำ
มื้ออื่นซุมเจ้าสิได้มาบ่ซั้น ลูกก็เลยตอบไปว่าเออคันยังบ่ทันมาง่ายน่ะเป็นมื้อฮื้อเด้อว่ะ อยากดำนามื้ออื่น
อืมตื่นมาลงเนาะ
ลงบ่ลงก็สิได้ดำอยู่
สิดูดบ่คันมันบ่ลงก็ได้
สิดำตะกร้า
เออ
ดำไร่สองไร่นะ
ถ้าว่าเป็นบ่ฮื้อก็บ่ฮื้อ ก็เป็นบ่ฮื้อก็ไปยามค่ำได้แม่จักสิได้ไปก็ไปแต่เช้าแล้วแม่บ่ได้ไป แม่ยากงัวคันยามค่ำแม่เอางัวมาเข้าคอกแล้ว
ไปยามค่ำนะ
อือ ไปเฮาก็9โมง10โมงจั่งมาให้บ่เฮาไปบุญก็บ่ทันอยากดอน
อืม
แม่ไปก็ครับพอได้คำไปยามค่ำใครในพอได้ไปนอนผันนอนเพื่อนจักหนึ่งจักหน่อย
เพราะมันส่วงมันเศร้าไว้
แม่นก็บางทีก็สิไปอาบน้ำให้
FC น่ะบอกให้อีแม่ขึ้นนั่ง
<laughs> พี่น้องขอสตูดิ
<laughs>
ผัวตู้ไปดังแม่สิบ่ผัวพอจะวอยไปบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ยว่าต
เอานั่งไล่ผีให้ผีออก FC ว่า
ามจริงพี่น้องแต่บ่เจ็บบ่โซ่ผัวก็ให้นั่งเอาบ่อยากชอบบ่อยากนั่งย่านบาปดัก
อืม <laughs>
<laughs> ผัวก็ว่านั่งให้ก็ได้กว่า
อืม <laughs>
ผัวก็พี่น้องว่าตามจริงนะพี่น้อง
อืม
ผัดไม่ใช่สอนผัดสงสารผัวอย่าเป็นบาปเป็นกรรมผัว
อืม
บ่อยากดูหลาผาเปียผัวปานนั้นพี่น้อง
อืม
คำว่ามันมี ของบ่จบบ่ดีเขาเข้าว่านั่งแล้วก็สิจำเป็นและบาปกันสิได้สู้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
อืม
<coughs> มาแล้ว
ไห้จักเทื่อมื้อนี้นะ
มันบ่จักเตือนน้ำตาแม่แล้วบ่ได้ขาดดาแม่
ตลอด เบิดมื้อ
นั่งอยู่มันก็ไหลเลย
อืม
แม่คิดไปคิดมาแล้วย้านบ่รอดย้านบ่จางเฮ็ดไปเป็นมันบ่ห่วงล่ะเด้
อืม
นั่นแหละคือมัน หากบ่ได้ให้วื้อๆวายคือคุมื้อดอกคุมื้อยังวีๆๆอันนี้หากนั่งอยู่น้ำตาคุย
จะแม่นไห้ดูหน่อยแม่เนาะ
เออพอดีผู้บ่า
คิดฮอดผัวก็ไห้เป็นห่วงผัวก็ไห้
พอดีผู้
สงสารผัวก็ไห้อุ๊ย
โอ้ย พอดีผู้บ่าวชิโน่แล้วว่า ก็เพิ่นเลยว่า
อืมผู้บ่าวใส่อีกแหละ
เพิ่นผู้บ่าวอันนี้เด้ผู้บ่าวว่ารักษามน่ะ
อืม อืม
เพิ่นโทรมาเพิ่นอ้าวเจ้าเพิ่นเป็นหยังคือโศกคือเศร้าบ่ได้เป็นหยังแล้ว
อืม อืม
แน่ผัวจะไปไส
อืม
คือว่าเขาว่าผัวจะไปปัวบ่เพิ่นนำเพิ่นได้จังจัก เขาสิมันไปจัก
เจ้าอย่าสิมาต่อถามตอแหลมันนี่เจ้าเบิ่งคลิปอยู่บ่ล่ะ
โอ้ ผัวคันแม่นนะอยู่ใกล้กันผัวจะไปปัวจังซี่ก็สิบ่มีอารมณ์โศกเศร้าดอกเพิ่น
หึ
โอ้ยก็โศกคือเก่าแล้วผัวข้อยบ่สำบาย
อืม
ยังมาติดหัวเรา
บ่ ผัวใหม่นี่นะสิมาทำบ่ให้โศกเพิ่นน่ะ
ว่า
เออเพิ่นก็มาเว้าพอสิสุดคือกันได้จักหน่อย
อืม ปฏิเอื้อยหยังก่อนนั่นบ่
มันก็ยังมา
เข้าไปในแม่
เห็นแม่มันก็ยังสังเกตเอาเจ้าเป็นหยังคือโศกกันล่ะ
ข้อยคิดฮอดผัว
ก็คิดฮอดผัวข้อย
อันนี้มึงปาดหมักแตงมาให้กูกินนะ
นะกินได้ไหมเนี่ย
โอ้
นี่สอนนี่
แทนที่สิปาดเป็นเพียง
เนาะปาดคำแท้เลยมีดปาดเป็นเสียงเป็นเสียง
จะแม่นซาด
มีดมันก็ได้จิ้มจังซี่
อืม
ปามีดมาไม่ใหญ่ปาดเป็นเสียงค่ะ
บ่
มันเบิดแล้ว โอ้ยมาอย่างเงี้ยกว่า
ก็ขอบคุณทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่ให้กำลังใจอีแม่
บวงมือใหม่เนี่ย
นั่นแหละ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณล่วงหน้าเบิดทุกผู้ทุกคนผู้ใกล้ผู้ไกลอยู่เมืองไทยเมืองลาว ผู้อยู่ต่างประเทศผู้ใดก็ ติดตามแม่ใหญ่สอนก็ ไผก็สิฮู้สิจักการเจ็บการโซ่พี่น้องเอ้ยความคิดฮอดจอดถึงกัน ความทุกข์ความเศร้าไผเจ็บไผโซ่ไผก็สิพบพ้อพี่น้องก็สิฮู้
หลายคนว่าตอนแรกคิดว่าคอนเทนต์สรุปแล้วบางหลังกับ แม่สอน ชอบกันจริงๆเหรอ
ชอบกันจริงๆบ่ได้เว้าคอนเทนต์คอนทันพี่น้อง
ก็เบิ่งเอาแล้ว
ถามเลา เลาก็ว่าเบิ่งกว่าแต่ไห้อยู่บ้านยังว่าคันเขาเจ้ากอดกุมมันก็ยังว่าอยากออกมาหาเมีย
อืม
แม่ใหญ่สอนเมียแม่ใหญ่สอนแล้วจนเขาเจ้าคิดว่าแม่ใหญ่สอนอันตายในบ้านนะเขาเจ้าโอ๊ย
อืม
สอนนะเด้เขาเจ้าเว้ากันล่ะ
เราลืม
ลาจนว่าสอนแม่ผิดบ่สอนแม่อ้อมเรา
เราคิดบ่ออกว่าซ้อนฮีเขี้ยวผู้นี้
<laughs> แล้วเขาเมื่อนั้นกับสาวเอื้อยน่ะมีแต่อยากไป พอดี ผู้ขาแหละเขาไปแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วว่าเจ้าสิไปไสหลังไปข้อยสิกลับไปนอนบ่ ข้อยสิออกไปนอนนำเจ้าสิมาขึ้นรถมันน่ะ บ่แล้วข้อย สิมานอนนำเจ้าได้ บ่เชื่อมันล่ะ
แม่ <coughs>
อย่าเจ้าข้อยนอนหลับเจ้าหลักเมื่อ ก็ไปกล่อมนอนหลับพี่น้องเอ้ย
บ่คันโทรทางเฟซติดก็อยากให้อีแม่ได้เว้ากันอยู่ อันนี้พัดเน็ตก็บ่ได้เปิดเออสงสัยเน็ตเบิดเบิ่งทรงลืมถาม อยากได้หมากหุ่ง บ่มีหมากหุ่งกิน
มา เอาหงกับมื้อสิไปก็ไปเอา อยู่บ้านบ่
อืม
แม่สิมื้อเอา
กินแม่นอยู่บ้าน
แม่สิมื้อเกี่ยมเอา
มื้อไปแล้วมันบ่ได้บอกลูกบอกหลานบ่ อย่างว่าซะพ่อแม่ใหญ่จังพากโพดพากโพเขาว่า
บอกกูสิไปแก่งกอกก็บ่ได้ว่า
แกงกล่องน่ะไปหยัง
กูสิไปนำบ่าวฮิปเด้อ
นาน
บัดมาบ่แรกเลยพอเอ๊ะแล้วว่ารับแล้วว่าบ่าวฮิปเจ็บโซ่ <laughs> บ่าวฮิปว่า
<laughs> ว่าแล้ว
<laughs> บ่แล้ว กูไปเป็นหมู่บ่าวฮิปก็บ่ได้บอกแจ้งกันเด้
อืม อืม
บ่ได้ว่าสิพา บ่าวรักบ่
ว่ามันแจ้งมาเนี่ยกูสิไปหาผัวกูว่าจั่งซี้
<laughs> เออ
เขาจั่งสิได้รู้
มาบ่แรกพอเอ๊ะแล้วว่า
อืม
ก็ว่าบ่าวฮิปบ่สำบายอยู่
อืม
เจ้ากูสิไปแก่งกอกกันเด้อ ไปยังไปนำบ่าวฮิปแม่ว่าสิแล้ว
อืม
บ่ได้มาค่ะแล้วสิไปเขาติดตามซะค่ะแล้วก็แล้วบ่าวฮิปเจ็บบ่าวฮิปโชว์เขาว่า
อืม <laughs> มันใช่อีพ่อนะบ่เขาบ่ว่าบ่ <laughs>
บ่แล้วก็สิแม่นเขาไปเห็นนอนตักหรือว่าจิมมี่จิมมาอันนี้มันว่าเขาก็เห็นได้พอเอ็มันติดตามมันเห็น
อืม อืม
จิมมี่จิมมาก็มาแทรกซ้อนพอเอ็นว่า
เนี่ย มันบ่ได้มันตายมาโหลดกูมันหนักโหลดกูนี่หว่า สิแม่นผีอั่น มันตกน้ำตายเหอะ
แม่มาลอยน้ำมามันว่า
อืม แล้วมั่วซั่วไปเบิดเนาะแม่เนาะ ถ้ามื้อเช้านี้มีข่าวอยู่เดะว่าไผเกาะ ว่าผีตาผาอยากดมกาว
อ้าวพี่จะพาเขามาอีกแล้ว
<coughs>
ตายจะปูแต่ปูตายแต่จะกะบา
อืม อยากดมกาวเนาะ สงสารเบิดทั้งสองหั้นน่ะ
อืม
สงสารทั้งผู้ป่วยสงสารทั้งแม่ แม่ก็คิดฮอดผัวก็จนไห้จนร้อง
พี่น้องเอ้ย
สงสารผัวก็ได้แต่ไห้
บ่
ไห้ก็บ่ได้ไปนั่งไห้ในเถียงให้ลูกหลานเบิ่งติ
<laughs> บ่แล้วดังอยู่ไม่อดตก
อืม
น้ำตากูจะพื้อก็ไม่ก็ไม่เห็นกันเจ้
อืม
พี่น้องเอ้ยเป็น บ่หายมากหายพี่น้องแกพยายามคิดไป ยันลูกผัวบ่หายพโยโทษกรรม จะว่า เห็นไผเจ็บไผโชคก็คือว่าเห็นแห่งโชคและนักไปนมื้อนะเว้น อันนี้ก็ท้าถูกให้ผัวผู้ขาตลอดปลอดภัย พอหมดพอหมอกระเป๋าให้เป็นยมเป็นยา
วันศีล อืม หายอยู่ดอก แต่มันก็ต้องใช้เวลา
กันสิยาวนานแน่เนาะ
อืม หลายคนก็แนะนำให้กินยงกินยานำ
ว่า
ยังบ่ทันได้กินยาดอกพี่น้อง เบิ่งในทางนี้ไปซะก่อน
ทาง อาการพอหมอเป่าเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้พ่อหมอเพิ่นเป่าเบิด
อ้วน มึงมาย่อไปไม่พาข้าวนี่
ผู้กินบ่จงไว้เอื้อยบ่
อืม มันสิกินอยู่ไหนจักมันไปทางใดล่ะแม่
เอื้อยนะ
อืม
คือมันคืออาบน้ำมาได้แม่สิไปอาบน้ำก่อน
อืม สงสารแม่เจ้าของพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด <coughs> มันได้ลงประสบกันเลย มันได้ใช้ชีวิตอยู่นำกันแหละเนาะแม่เนาะ คันสิปะมันไปแบบนั้นมันก็คือสิเห็นแก่ตัวโพดหั้นนะ อีหลีนะ ลอง จักเขาสิมองเราแนวใด
จักสิเป็นจังไดเนาะแม่น
จักเขาสิมองเราแนวใดโลด
เจ้าว่า
จักเขาสิเบิ่งเราว่าเป็นคนจั่งใด อีหลีใดสมมุติว่า
แม่นครับแม่น
มึ งอยากป่วยก็ป่วยไปล่ะแม้มึงป่วยเอง
แม่น
ญาติก็บ่ใช่
จักสิว่าจังไดแม่น
อิหยังก็บ่แม่น
จักสิเป็นจังไดเนาะก็แม่นนะว่านะ พี่น้องเอ้ย
เราประเทศบ่ได้แม่เอ้ย เราละอายใจ
แม่นเฮา แม่นเฮาบ่ตัดสินใจเฮ็ดบ่ได้เนาะ
เราเฮ็ดบ่ได้เด้อ
แม่นแล้ว ได้ลงโศกหักแพงกันแล้วเด้
เฮ็ดบ่ได้แม่คันสิไปเฮ็ดแบบนั้นนะ
ไปถิ่มปืนก็ถิ่มบ่เป็น แม่น
มันสิเป็นตราบาปอยู่ในใจ
เจ้า แม่น
อีหลี พี่น้องขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ
ขอบ ใจหลายๆเด้อพี่น้อง
พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนเด้
ทุกผู้ทุกคนผู้ไกลผู้ไกล
อที่ให้กำลังใจอีแม่สอนแล้วก็
ผู้ติดตาม
เราเนาะ
ดูแลแม่สอนเบิ่ง
ที่สำคัญก็ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีทางสกลนครเด้อครับเด้อ ที่
ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ช่วยเหลือเข้ามา
ที่ซ่อยเหลือมาปิ่นมาปัว ซ่อยแม่สอนใหญ่สอนปัว
7,000
ให้บุญค้ำบุญชูเด้อ ศัตรูบ่ให้เบียด ความขี้เดียดบ่ให้ปน ความยากจนบ่ให้มาใกล้เด้อ ให้เจะเหลื่อมคือไม้ใสคือแก้ว มาดูแลแล้วให้เจ้าเจริญขึ้นกว่าเก่าเด้อ จ้า
เฮาก็สิไปแลกเป็นเงินกีบไปไว้ใช้
แม่น ลูก
เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ใช้เงินบาทนะเบิ่งทรง
ทางขึ้นไปทางนั้นเนาะ ลูกผัวก็เจ็บโซ่ จะสิหาเมียไปอาบน้ำ หาก็ยังอีดูเมีย ขออีดูเจ้า
มันวืบออกวืบเข้านะแม่เอ้ย
มันก็ยังจักความอีดูอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เมียก็คือสงสารคำเสียผัวอาบ
ก็บ่ได้อันพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ปักปำว่าผีอัน โดยตรงผี 100% ดอก ก็บ่ได้ปักปำ บ่ได้โทษแต่ผีดอก
บ่ได้โทษผีโทษสางกระเดียกกระดอดอกพี่น้อง กับผีเนี่ยมันจะมาผีปนกัน แต่ปนคนคั่วคือเพิ่น
ผีแน่ ยานำหั่นแหละ มันเสพเข้าไปหั่นแหละ
มันละมาไม่เสาะ
มันก็นำกัน
พี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ได้โทษแต่ผีดอก
บ่ได้โทษว่าสิเอามาบักแบนผีนี่แหละ
เฮ้ย